สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้เรามาเขียนตามคำบอกกันนะคะ ในครั้งที่ 6 ค่ะ วันนี้เราจะเขียนจากบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 6 นะคะ ก่อนอื่นเราไปอ่านพร้อมๆกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คำในชุดที่ 1 ชุดที่ 6 นะคะ จะเริ่มที่ 105 ค่ะ อ่านว่าขรุขระ 106 ขลาดเขลา 107 ขลุก 108 ขนขวาย 109 ขอโทษ 110 ขอบคุณ 111 ค่า 112 ข่าย 113 ข้าวเหนียว 114 ขึ้นแท่น 115 ข้าวเหนียวเปียก 116 ขี่ช้างจับตั๊กแตน 117 ขุนเคือง 118 เข็นรถ 119 เข้มแข็ง 120 เขี้ยวแก้ว 121 แข 122 แข็ง 123 แข็งขัน 124 แข่งขันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่ด้านหลังค่ะ วันนี้เขียนตามคำบอกครั้งที่ 6 ในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนค่ะ เขียน 1 ถึง 10 ถ้าพร้อมแล้วนะคะคำที่ 1 ขรุขระ ขรุขระ คำที่ 2 ขลาดเขลา ขลาดเขลา คำที่ 3 ขนขวาย ขนขวาย คำที่ 4 ขอโทษ ขอโทษ คำที่ 5 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว คำที่ 6 เข็นรถ เข็นรถ คำที่ 7 ขอบคุณ ขอบคุณ คำที่ 8 ขุ่นเคือง ขุ่นเคือง คำที่ 9 เขี้ยวแก้ว เขี้ยวแก้ว และคำที่ 10 แข่งขัน แข่งขัน ถ้านักเรียนเขียนครบแล้วนะคะ รบกวนให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนจะตรวจเองก็ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ คำที่ 1 ก็คือ ขรุขระค่ะ คำที่ 2 ขลาดเขลา คำที่ 3 ขนขวาย คำที่ 4 ขอโทษ คำที่ 5 ข้าวเหนียว คำที่ 6 เข็นรถ คำที่ 7 ขอบคุณ คำที่ 8 ขุ่นเคือง คำที่ 9 เขี้ยวแก้ว และคำที่ 10 คือแข่งขันค่ะ นักเรียนได้จำนวนคำเท่าไหร่อย่าลืมไปเขียนที่ตารางสะสมคะแนนเขียนตามคำบอกด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูอาร์มก็คงต้องลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ จะได้อ่านเก่งๆนะคะ สวัสดีค่ะ